สะพานลอย ไฟจราจร Traffic lights.
红绿灯。
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ มาสำรวจเรียนรู้อย่างสนุกสนาน และสร้างแรงบันดาลใจด้วยกิจกรรมที่ทุกคนจะได้ลงมือทำด้วยตัวเอง ที่นี่ NSM Science Square at the Street Ratchada หรือจัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช The Street Ratchada ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กุ๋งกิ๋งได้ออกมาสนุกนอกบ้าน คุณพ่อคุณแม่ชวนกุ๋งกิ๋งมาเที่ยวที่จัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช The Street Ratchada แหล่งเรียนรู้ในรูปแบบ STREAM ที่จะปลดปล่อยจินตนาการและสร้างประสบการณ์ผ่านการเล่น ในนิทรรศการและกิจกรรมด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ที่นี่จะทำให้การเรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องง่ายและสนุกสุดๆ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ที่กุ๋งกิ๋งบอกว่าจัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช เดอะสตรีทรัชดา เป็นแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบ SCREAM แล้ว SCREAM คืออะไร ให้เพื่อนๆทายกันค่ะ <laughs> SCREAM ย่อมาจากอักษรภาษาอังกฤษ คือ S Science หมายถึงวิทยาศาสตร์ C Coding หมายถึงการเขียนโค้ด R Robotics หมายถึงการพัฒนาและสร้างหุ่นยนต์ E Engineering หมายถึงวิศวกรรมศาสตร์ A Art หมายถึงศิลปศึกษา และ M Mathematics หมายถึงคณิตศาสตร์นั่นเอง เพื่อนๆพอเดาได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าที่นี่ต้องมีความสนุกแบบอัดแน่นแน่นอน เพราะมาที่เดียวได้เรียนรู้ครบทุกทักษะสุดยอดไปเลย ตอนนี้ถึงเวลาเข้าไปชมแล้ว ไปกันค่ะ ที่จัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช เดอะสตรีทรัชดา มีหลายโซนให้เพื่อนๆได้เข้าไปเรียนรู้ แถมยังมีกิจกรรมสนุกๆให้ทุกคนเข้าไปทำด้วยนะคะ Inspire Lab โซนนี้จะเป็นห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ที่เพื่อนๆจะได้มาทำการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆค่ะ แถมยังได้ทดลองใช้เครื่องมือต่างๆ ทางวิทยาศาสตร์อีกด้วย มาดูกันค่ะ พี่ๆเขาเตรียมการทดลองอะไรรอกุ๋งกิ๋งอยู่บ้าง โซนนี้ Innovation Space หรือลานนักประดิษฐ์ โซนนี้เพื่อนๆจะได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ของตนเอง เพื่อนำไปสู่นวัตกรรมใหม่ๆ โดยเรียนรู้ผ่านกระบวนการแบบ STEM Education พี่เจ้าหน้าที่บอกว่ากิจกรรมที่โซนนี้จะหมุนเวียนเปลี่ยนไป และเปิดเป็นรอบๆ สามารถเช็คตารางก่อนมาได้นะคะ มาถึงโซนนี้ ไอศกรีมค่ะอะไม่ใช่ค่ะ กุ๋งกิ๋งพูดผิด โซนนี้เขาอ่านว่า ISCREAM ค่ะ กิจกรรมที่โซนนี้เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งรอบตัว เป็นพื้นที่ที่เหมาะกับเด็กวัยอนุบาลโดยเฉพาะเลยนะ ว้าว ดูสิคะ มีของเล่นเยอะแยะเลย ไปหยิบมาเล่นได้ตามใจชอบเลยนะคะ กุ๋งกิ๋งจะเอากล่องไหนออกมาเล่นก่อนดี น่าสนุกทุกกล่องเลยค่ะ <laughs> และโซนสุดท้ายที่กุ๋งกิ๋งจะพาเพื่อนๆมาสนุกกันก็คือ Exporium หรือธรรมชาติศึกษา เราไปสำรวจแล้วก็ไขความลับเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติกันนะคะ แอบบอกว่าฐานนี้เพื่อนๆจะได้เห็นตัวอย่างสัตว์ที่ถูกสตาฟไว้ด้วยนะคะ จะมีตัวอะไรบ้างไปดูกันค่ะ วันนี้ดีจังเลยค่ะ ไม่นึกเลยว่าการที่คุณพ่อคุณแม่พามาเที่ยวที่จัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช เดอะสตรีทรัชดา จะดีมากขนาดนี้ ทั้งสนุกและก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยค่ะ พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ใจดีมากด้วยนะ กุ๋งกิ๋งชักติดใจไม่อยากกลับแล้วสิ <laughs> ฮ่ายังมีอะไรให้ไปทดลองเล่นอีกบ้างนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมาทำกิจกรรมแบบนี้ มาได้เลยที่นี่ NSM Science Square ตั้งอยู่ที่ชั้น 5 เดอะสตรีทรัชดาค่ะ ที่นี่เปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่ม แล้วตามรอยกุ๋งกิ๋งมาเที่ยวกันนะ หรืออยากจะให้กุ๋งกิ๋งมาด้วย ก็แชทมาบอกได้ที่ Facebook กุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์กันเลยค่ะ สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปทำอะไรสนุกๆอีก ต้องติดตามในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์เวลา 4 โมงเย็นสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ